ไหมยั่งยืนอยู่นานคู่กับเราเฮามาสวยไปด้วยกันนะเจ้าบ่ต้องฮื้อความแก่ได้กระชากเฮาไป ก่อนที่จะมาทำเนาะก็ต้องศึกษาคุณหมอหลาย ๆ ที่ก่อนว่าเอ๊ะเราจะตัดสินใจทำที่ไหนก็ต้องมีข้อมูลที่ดี คุณหมอก็มีหลายสาขาแล้วก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมที่หนึ่งของโลกเลยใช่ไหมคะ
เห็นรีวิวได้แชร์ประเทศไทยก็เลยสนใจค่ะ ภูมิใจมาก ก็คือดีใจมากค่ะ มีเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจน อยากให้เลือกตัวที่ดีที่สุดเนาะ ตัวที่ลี่ทำก็คือร้อยไหมอิตาลีนะคะ อันนี้จะเห็นผลได้ชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็เจ็บน้อยด้วย
ค่ะ
ประทับใจคลินิกคือได้คุยดูมืออาชีพมากๆเลยแบบว่าคุยกับคุณหมอโดยตรงแนะนำหัตถการก็แบบดีอุปกรณ์อะไรแล้วก็ทุกอย่างดูแบบมืออาชีพแล้วก็รู้สึกว่าเออจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเออไม่ผิดหวังที่เข้ามาใช้บริการที่นี่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจ๋วนะคะ วันนี้พี่มีปัญหาเกี่ยวกับแก้มอะค่ะ มันมันหย่อนเนาะ แก้มมีแก้มมีเหนียง แล้วก็เกิดริ้วรอยตรงช่วงหางตาตรงนี้ แล้วก็ที่ตรงหน้าผากอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลี่นะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ วันนี้จะมาร้อยไหมค่ะ เป็นไหมอิตาลีค่ะ
เจ้าเจือนพยอมนะคะกังวล
อยากร้อยไหมเจ้า
ตรงนี้ย่อยค่ะ
อืมตรงแก้มเนาะกับแก้ม
จ้ะ อยากเก็บตรงนี้นิดนึง
ชื่อวาวีนะคะวันนี้มาร้อยไหมครั้งแรกไม่เคยเหมือนกันก็แก้มเยอะแล้วก็หาข้อมูลมานานแล้วว่าอะไรที่ทำให้แบบอยู่ได้นานหน่อยร้อยไหมน่าจะอยู่ได้นานกว่าโบท็อกซ์เนี่ยก็เลยว่าลองตัดสินใจมาร้อยไหมเขาร้อยแค่สองเส้นเองนะใช่ไหม
ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
ใช่เออก็เลยแบบอยากรู้ผลว่าเออสองเส้นแล้วจะเป็นยังไง
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ หน้าของดิฉันจากที่ว่าหย่อนคล้อยนะคะ ก็ดูเด็กขึ้นมากเลยค่ะ ฟิตตึงนะคะ ต้องต้องมาให้ได้นะคะ ทุกท่านคะ ชอบผลลัพธ์มากมากอะค่ะเพราะว่ามันเนาะเป็นเนียนเนียนเลยอะเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ จับโป๊ะได้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ลี่วันนี้เราครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะหลังจากร้อยไหมไปเป็นยังไงบ้างคะพี่ลี่
รู้สึกดีมากเลยค่ะ แก้มตรงนี้มันจะย้อยเยอะนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือตึงขึ้นเรียบขึ้น
หลังทำไปมีคนทักบ้างไหมคะ
เอามีค่ะ คางแหลมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เห็นได้ชัดเลยอันนี้ แล้วก็แบบเนื้อแก้มไม่ค่อยมีภูมิใจมาก ก็คือดีใจมากค่ะ มีเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจน
แล้ววันเนี้ย
คือยังไม่ได้ดูกระจกนะ รู้สึกแบบมาแล้วใช่มาแล้ว
มารู้สึกเองได้เลยว่าหน้าฉันตึง happy ไหมวันเนี้ย
happy
เรามาให้ของขวัญตัวเองใช่ไหมคะ
แค่ให้ของขวัญวันเกิด
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือจะให้อะไรก็คือให้กับตัวเองอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะให้ของขวัญตัวเอง
เออให้ตัวเองอย่างนี้เลยเพราะแบบมันอยู่บนหน้าเราเนาะดีที่สุดนะ
หลังทำก็รู้สึกตอนแรกคิดว่าจะรู้สึกเจ็บมากกว่านี้ แต่เอาจริงๆก็คือไม่ได้เจ็บแบบขนาดนั้นอะเออถ้าเกิดว่าใครเคยลองฉีดสิวหรือว่าอะไรเงี้ยอันนั้นเจ็บกว่า <laughs> อันนี้เจ็บน้อยกว่า
ตัวไหมอิตาลีจะออกแบบมาเป็นแบบพิเศษคือให้เจ็บน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็อยู่นานที่สุดนะคะ ขั้นต่ำก็คือ สิบห้า เดือน ตอนทำใช้เวลาไม่นานเนาะ สิบห้านาที ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ หลังทำเสร็จก็คือพูดคุยได้ปกตินะเนาะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่เจ็บเจ็บฉีดยาชาทั้งที่เป็นคนกลัวเข็มมากนะเนี่ย
หน่อยได้ไหม ไม่เจ็บ อืมเป็นคนกลัวเข็ม
เหงื่อออกทุกทีแต่วันนี้ไม่มีวันนี้โล่ง
วันนี้ชิลวันนี้ชิลไม่เจ็บ
ชิลไม่เจ็บ อยากสวย
วี คลินิกเท่านั้นค่ะ